สวัสดีค่ะ พวกเรา Sora Sora ค่ะ
ก็วันนี้เราก็จัดงานมีชื่อว่า
เมเกสึโนะโซระค่ะ
ก็วันนี้นะคะเป็นงานที่เปิดตัวเพลงซิงเกิลที่ สิบเอ็ด ของพวกเรานะคะ ชื่อเพลงว่า Yaoizuki หรือว่าเมื่อเราเจอกันนะคะ วันนี้ก็มีเพื่อนๆไอดอลหลายวงมาเป็น guest ของเราเลยค่ะ ค่ะสำหรับเพลง Yaoizuki นะคะ ก็มีความหมายภาษาญี่ปุ่นอยู่ค่ะ แปลว่าพระจันทร์เดือน สาม ค่ะ ก็คือมาจากความเชื่อของคนญี่ปุ่นค่ะ เชื่อว่าในเดือน สามเนี่ยจะเป็นเดือนที่ขอพรจากพระเจ้า แล้วจะสมหวังค่ะ ส่วนเมื่อเราเจอกันก็จะเป็นชื่อภาษาไทยของเพลงนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับซิงเกิลนี้นะคะ ชุดของพวกเราก็จะเป็นโทนสีขาวแล้วก็สีเทานะคะ ซึ่งเปรียบเสมือนท้องฟ้าในยามค่ำคืนที่โดนแสงจันทร์นั่นเองค่ะ ก็ detail ก็จะมีเยอะมากๆเลย จะมีแบบพวกลูกปัดเลื่อมๆนะคะ แบบเปรียบเสมือนดวงดาวที่ระยิบระยับอยู่บนท้องฟ้าค่ะ ก็สำหรับทุกคนที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะคะ สามารถร่วมลุ้น lucky draw นะคะ เพื่อเป็นเจ้าของรางวัลที่พวกเราได้เซ็นกันไว้ด้วยนะคะ ก็คือเขียนกันทุกคนเลยค่ะ ก็สำหรับผู้โชคดีที่ได้ไปก็รับรองว่ามีเรียงความให้อ่านประมาณ สิบ หน้านะคะ <laughs> ค่ะ อ่านประมาณ สอง อาทิตย์จบค่ะ
ก็ตั้งแต่ซิงเกิลแรกจนถึงซิงเกิลนี้หนูรู้สึกว่า เราได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างหลาย ๆ อย่างเลย เพราะว่าแต่ละเพลงเนี่ยมันไม่เหมือนกันเลย ตั้งแต่ซิงเกิลที่หนึ่งจนถึงซิงเกิลที่สิบ บางเพลงจะแบบว่าสดใส บางเพลงก็เนี่ยมีซิงเกิลที่สิบเราจะเท่เราจะมา look แบบหล่อๆจนมาซิงเกิลนี้เราจะมาแบบสวยๆ grand ๆนะคะเราก็ต้องมีปรับบุคลิกนิดนึง
แต่ว่าที่เหมือนกัน่ไม่เปลี่ยนแปลงก็คือว่าเรายังคงคอนเซปต์การเป็นท้องฟ้าของทุกคนในทุกฤดูกาลนั่นเองค่ะนี่
ใช
ก็จริงๆ ถ้าขอพรได้หนึ่งข้อก็อยากให้ทุกคนที่ดูพวกเราอยู่ตอนนี้นะคะ ตกหลุมรัก Sora Sora จนหมดหัวใจเลยค่ะ แล้วก็อยากให้ทุกคนมอบความรักให้กับพวกเราเยอะๆด้วยค่ะ <laughs> สาธุ
ก็ยังไงฝากผลงานทุกคนด้วยนะคะ
ก็สามารถติดตามพวกเราได้นะคะที่ YouTube Catsolute ค่ะ ก็เราจะปล่อย เอ็ม วี ในวันที่ ยี่สิบ นี้ค่ะ ก็อยากจะพาทุกคนนะคะไปดูพระจันทร์ด้วยกันค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีช่องทางโซเชียลมีเดียของพวกเราด้วยนะคะ ก็ยังไงก็ฝากพวกเราด้วยนะ